เอาละฮะแล้ววันนี้เราอยู่กับความลับของผีไทยทั้งหมด 13 ตัว โดยผมจะเอาความลับมา1ความลับ หรือเรื่องที่น่าสนใจต่อผี1ตัวนะครับ แล้วผมจะพูดถึงประวัติต่างๆของผีตัวนั้นๆไปด้วย ซึ่งผมอยากทำมานานมากแล้วครับ เพราะว่าทำแล้วเหมือนกับได้ศึกษาประวัติศาสตร์ไทย และความเชื่อของไทยด้วยฮะ 1. ผีปอบ ผีปอบเป็นผีที่มีความเชื่อดั้งเดิม ในวัฒนธรรมไทยลาว โดยเฉพาะในภาคอีสานของไทยครับ เชื่อกันว่าผีปอบเป็นวิญญาณร้าย ที่สามารถสิงร่างคน และกินไส้พุงของสัตว์และคนได้ครับ ซึ่งผีปอบจะอารมณ์เหมือนกับหนังซอมบี้ฮะ เพราะการเป็นผีปอบสามารถแพร่จากคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่งในชุมชนได้ด้วยครับ ที่น่าสนใจก็คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวของผีปอบนั้นไม่แน่ชัดครับ แต่มีการพบเรื่องเล่าและบันทึกเกี่ยวกับผีปอบในเอกสารสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น แต่ความเชื่อเรื่องผีปอบมีมาตั้งแต่ก่อนช่วงรัตนโกสินทร์นานมากแล้วฮะ ใช่ฮะ มีมานานก่อนประเทศไทยจะถือกำเนิดเสียอีก ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าณสมัยก่อนหมู่บ้านที่เชื่อว่ามีผีปอบ จะมีหมอปอบประจำหมู่บ้านด้วยครับทำหน้าที่ตรวจจับและขับไล่ผีปอบโดยเฉพาะด้วย แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนมองว่าผีปอบไม่ต่างอะไรจากวัฒนธรรมล่าแม่มดของฝรั่งในสมัยก่อน ที่เวลาอยากจะฆ่าใคร ก็กล่าวหาคนนั้นว่าเป็นปอบนั่นเองครับ 2. แม่นาคพระโขนง แม่นาคพระโขนงเป็นตำนานผีไทยที่มีชื่อเสียงที่สุดเรื่องหนึ่ง เรื่องราวเกิดขึ้นที่ย่านพระโขนงในกรุงเทพครับ โดยเรื่องเล่าจะเล่ากันว่า มีหญิงที่ชื่อว่านาค และเธอเป็นภรรยาของนายมาก ซึ่งเธอเสียชีวิตขณะตั้งครรภ์และคลอดลูก แต่ด้วยความรักที่มีต่อสามีและลูก วิญญาณของนางจึงไม่ยอมไปผุดไปเกิด และกลับมาหลอกหลอนสามี โดยใช้อิทธิฤทธิ์ปิดบังความเป็นผี และใช้ชีวิตเหมือนคนปกติจนกระทั่งชาวบ้านสงสัย และตามหาความจริง มีการเปิดโปงว่านางนาคเป็นผีทำให้นายมากตกใจ และหนีเข้าวัด นางนาคที่พยายามตามไปง้อสามีที่วัด แต่ถูกพระอาจารย์ใช้คาถาปราบจนต้องจำยอม และไปเกิดใหม่นั่นเองฮะด้วยตำนานแม่นาคเชื่อว่าเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 หรือประมาณพุทธศักราช 2394 ถึง 2411 โดยมีการบันทึกเรื่องราวของนางนาคครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 5 และสถานที่ในเรื่องคือวัดมหาบุตร ย่านพระโขนง ซึ่งเป็นวัดที่มีอยู่จริง และสร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 นั่นเองครับ ซึ่งปัจจุบันวัดนี้ก็ยังอยู่นะครับ เรื่องที่น่าสนใจก็คือบ้านของนางนาคตามตำนาน ในปัจจุบันจะอยู่ในซอยสุขุมวิท 77 หรือที่อ่อนนุชนั่นเองครับ โดยปัจจุบันจะมีศาลแม่นาคตั้งอยู่ที่นั่น และยังมีผู้คนมากราบไหว้อยู่เสมอ เพื่อมาขอพรนั่นเอง 3. ผีนางรำ ผีนางรำเป็นความเชื่อ และตำนานผีไทยที่มาเกี่ยวข้องกับการแสดงโขน ละคร และการรำไทย โดยเฉพาะในโรงละครเก่า หรือโรงมหรสพฮะ เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของนางรำที่เสียชีวิตขณะแสดง หรือมีความผูกพันกับการแสดง เธอมักจะปรากฏในชุดนางรำแบบไทย ซึ่งชอบออกมารำในยามดึก โดยเฉพาะบริเวณโรงละครเก่า มาตำนานเล่าว่า ถ้าใครได้ยินเสียงปี่พาทย์ดนตรีไทยดังขึ้นมาเองในยามวิกาล นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าผีนางรำกำลังออกมารำนั่นเองครับ ที่น่าสนใจก็คือ จุดกำเนิดของผีนางรำมีหลายตำนานมากครับ แต่ที่ได้รับความนิยมและถูกเล่าต่อกันมามากที่สุดก็จะเป็นเรื่องราวที่เริ่มต้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย ว่ากันว่ามีนางรำคนหนึ่งที่มีความสามารถในการรำได้อย่างงดงาม และเธอได้รับเลือกให้แสดงในงานสำคัญของหลวง แต่ในคืนการแสดงเกิดเหตุไฟไหม้โรงละครทำให้นางรำผู้นี้เสียชีวิตขณะกำลังแสดงครับ แต่ด้วยความรักและผูกพันในการรำวิญญาณของเธอจึงยังวนเวียนอยู่ในโรงละครแห่งนี้ต่อไป อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แน่ชัดว่าตำนานเหล่านี้เกิดขึ้นจริงเมื่อไหร่ แต่ความเชื่อเรื่องผีนางรำได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการแสดงไทยมาอย่างยาวนาน จนเกิดเป็นประเพณีการไหว้ครูและบูชาผีนางรำก่อนการแสดงที่ยังคงปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบันฮะ ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า มีความเชื่อว่าผีนางรำจะปรากฏตัวในเฉพาะโรงละครที่มีการแสดงโขนละครแบบไทยเท่านั้น และมักจะออกมารำในช่วงเวลา 23 นาฬิกาถึงเวลา 1 นาฬิกา ซึ่งเป็นช่วงที่พลังงานทางจิตวิญญาณแรงที่สุดนั่นเองครับ 4. ผีตานี ผีตานีเป็นผีในความเชื่อของไทย ที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี ที่เกิดจากวิญญาณของหญิงสาวที่ตายทั้งกลม หรือตายพร้อมกับลูกในท้องครับ เธอมักจะปรากฏตัวเป็นหญิงสาวสวยงาม ผมยาวสวมชุดสีแดงหรือเขียว และชอบออกมาในยามค่ำคืน โดยเฉพาะคืนเดือนเพ็ญฮะ โดยนางตานีจะสิงสถิตอยู่เฉพาะในต้นกล้วยตานีเท่านั้น และมักแสดงตัวให้เห็นเป็นร่างผู้หญิงอุ้มลูกน้อยด้วยครับ และสามารถทำให้คนที่มาละลานต้นกล้วยที่เธอสิงสถิตอยู่ เจอเรื่องร้ายๆหรือเจ็บไข้ได้ป่วยได้นั่นเอง โดยจะมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจเกี่ยวกับนางตานีที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือ เรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่มักเดินผ่านสวนกล้วยตานีทุกคืนเพื่อกลับบ้าน วันหนึ่งเขาได้พบกับหญิงสาวสวยในชุดไทยสีเขียว นางร้องไห้อยู่ใต้ต้นกล้วย ด้วยความสงสาร เขาจึงเข้าไปถามไถ่และพูดคุยกับหญิงสาวผู้นั้นจนเกิดความรู้สึกดีต่อกัน และนัดพบกันทุกคืนที่ใต้ต้นกล้วยนี้ โดยที่เขาไม่รู้ว่าเธอคือนางตานีจนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนบ้านสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆของชายหนุ่มที่มักพูดคุย และหัวเราะคนเดียวอยู่ใต้ต้นกล้วยทุกคืน จึงแอบตามไปดูและบอกความจริงกับเขาว่าที่จริงแล้วเขากำลังคุยกับผี ไม่ใช่หญิงสาวจริงๆ เมื่อชายหนุ่มรู้ความจริง เขาก็ตกใจมากและล้มป่วยหนัก และในบางเรื่องก็เล่าว่าเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา ตำนานนี้จึงเป็นคำเตือนให้ผู้คนระวัง การเดินทางยามค่ำคืนใต้ต้นกล้วยตานี และไม่ควรพูดคุยกับคนแปลกหน้าในเวลากลางคืนนั่นเองครับและเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ตามความเชื่อนางตานีจะไม่ทำร้ายผู้หญิงและเด็ก แต่จะหลอกหลอนเฉพาะผู้ชาย โดยเฉพาะชายหนุ่มที่มีจิตใจไม่บริสุทธิ์หรือชอบเที่ยวเตะยามค่ำคืนฮะเรียกได้ว่าเป้าหมายชัดเจนสุดๆ 5. ผีนางตะเคียน ผีนางตะเคียนเป็นผีสาวที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียน โดยเชื่อว่าเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตในอดีต และมาสิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนที่มีอายุเก่าแก่ ลักษณะเด่นของนางตะเคียนคือ มักจะแสดงอิทธิฤทธิ์ในยามค่ำคืน บางครั้งอาจจะได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ หรือเห็นชายผ้าถุงโบกสะบัดจากยอดต้นตะเคียนครับ ที่น่าสนใจคือนางตะเคียนจะมีทั้งโหมดดีและโหมดร้ายครับ โดยเชื่อกันว่าหากใครให้ความเคารพและบูชาอย่างถูกต้อง เธอจะช่วยปกป้องคุ้มครองผู้คนคนนั้นครับ แต่ถ้าหากใครลบหลู่หรือตัดต้นตะเคียน โดยไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็อาจจะถูกหลอกหลอน หรือถูกทำร้ายได้ฮะจึงทำให้คนไทยมักมีพิธีขอขมา และบูชานางตะเคียน ก่อนตัดต้นหรือนำไม้ไปใช้งานนั่นเอง โดยจุดกำเนิดของนางตะเคียน ในตำนานเล่าว่า ในสมัยก่อนมีหญิงสาวสวยคนหนึ่ง อาศัยอยู่ริมน้ำใกล้กับต้นตะเคียนใหญ่ เธอมักจะมานั่งหวีผม และแต่งตัวใต้ต้นตะเคียนเป็นประจำ วันหนึ่งมีชายหนุ่มพายเรือผ่านมาเห็นเข้า ทั้งสองตกหลุมรักกัน และนัดพบกันที่ใต้ต้นตะเคียนทุกวัน แต่แล้ววันหนึ่ง ในขณะที่หญิงสาวนั่งรอชายหนุ่มอยู่ใต้ต้นตะเคียน เกิดพายุใหญ่ทำให้กิ่งตะเคียนหักลงมาทับเธอเสียชีวิต วิญญาณของเธอจึงสิงสถิตอยู่ที่ต้นตะเคียนนั้น และรอคอยคนรักที่ไม่กลับมา ตั้งแต่นั้นมา ผู้คนก็มักได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญจากต้นตะเคียน และเห็นหญิงสาวในชุดไทยนั่งหวีผมอยู่ใต้ต้นไม้ จนกลายเป็นที่มาของความเชื่อเรื่องผีนางตะเคียนที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงหนึ่งในหลายตำนานที่เล่าขานกันมา ซึ่งแต่ละท้องถิ่นก็จะมีเรื่องเล่าที่แตกต่างกันไปฮะ แต่ส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวข้องกับความรักและความเศร้าของหญิงสาวนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า มีความเชื่อว่านางตะเคียนสามารถมาเข้าฝันบอกตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคได้ด้วยนะฮะ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไม คนไทยเราที่เชื่อในเรื่องนี้ ถึงต้องไปคอยขูดใต้ต้นตะเคียน หรือไปไหว้ศาลเจ้าใต้ต้นตะเคียนเพื่อขอเลขนั่นเองฮะ 6. ผีเปรต เปรตเป็นผีในความเชื่อของพุทธศาสนา ซึ่งเป็นวิญญาณของผู้ที่ทำบาปในชาติก่อนครับ โดยเฉพาะบาปที่เกี่ยวกับความโลภ ความตระหนี่ ความริษยา เมื่อตายแล้ว จึงต้องเกิดไปเป็นเปรตในภพภูมิที่เรียกว่าเปรตวิสัยนั่นเองฮะ โดยเปรตมีร่างกายสูงใหญ่ผอมโซ คอยาว ท้องใหญ่ แต่ปากเล็กเท่ารูเข็ม ซึ่งทำให้กินอาหารได้ยากลำบาก ทนทุกข์ทรมานจากความหิวโหยตลอดเวลา และบางประเภท อาจจะมีไฟลุกท่วมร่าง หรือมีร่างกายที่เน่าเปื่อยฮะ ด้วยความที่ผีเปรตเป็นวิญญาณที่อยู่ในความเชื่อของศาสนา เลยทำให้มีเรื่องเล่าและจุดกำเนิดหลายรูปแบบมากฮะ แต่ลักษณะของแต่ละเรื่องจะไปในทิศทางเดียวกัน และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเปรตนั้นมีหลากหลายประเภท เช่นเปรตปากเข็ม เปรตลุกเป็นไฟ เปรตกินน้ำเลือดน้ำหนอง ซึ่งแต่ละประเภทมีกรรมและความทุกข์ทรมานแตกต่างกันฮะ 7. กระสือ ผีกระสือเป็นตำนานผีในความเชื่อของไทย และประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พอแม้แต่มาเลเซียเวียดนามเองก็มีผีกระสือครับ ตัวของผีกระสือมีลักษณะเด่นคือเป็นหัวที่หลุดออกจากร่าง มีเครื่องในห้อยติดมาด้วย และจะล่องลอยไปในยามค่ำคืน เพื่อกินของสกปรกหรือซากศพฮะ ด้วยความเชื่อกระสือมักจะเป็นผู้หญิง โดยเฉพาะคนท้องที่มีการส่งต่อวิชาจากแม่สู่ลูกสาว เมื่อหัวหลุดออกไป ร่างกายจะนอนนิ่งไว้ หากใครเอาเกลือใส่คอ หรือซ่อนร่างไว้ หัวจะกลับมาเข้าร่างไม่ได้ และตายในที่สุดฮะทำไมตายง่ายจังฟะเนี่ยด้วยจุดกำเนิดของผีกระสือตามตำนานดั้งเดิมจะประมาณนี้ครับกระสือเกิดจากผู้หญิงที่เรียนวิชาอาคมต้องห้ามเพื่อเพิ่มอำนาจและความอยู่รอดโดยเชื่อว่าผู้ที่เรียนวิชานี้จะต้องกินของสกปรกหาอาหารดิบหรือซากศพเพื่อเพิ่มพลังฮะซึ่งจะทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงจนสามารถแยกส่วนหัวและเครื่องในออกจากร่างได้นั่นเองบางตำนานกล่าวว่ากระสือเกิดจากการสาปแช่งของผีบรรพบุรุษที่ตกทอดมาในสายเลือดของตระกูลเมื่อผู้หญิงในตระกูลตั้งครรภ์กระสือจะปรากฏตัวขึ้นฮะและยังมีอีกความเชื่อหนึ่งก็คือกระสือเกิดจากการกระทำผิดศีลอย่างร้ายแรงในอดีตชาติทำให้ต้องกลายเป็นผีกระสือเพื่อชดใช้กรรมครับในทุกกรณีเชื่อว่าความรู้เรื่องการเป็นกระสือมักถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกสาวและมักเกิดขึ้นในหมู่บ้านห่างไกลที่ยังคงมีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์อย่างเข้มข้นนั่นเองฮะและเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเมื่อกระสือถูกจับได้ถ้าอิงตามตำนานจะมีเรื่องหนึ่งระบุว่าสามารถเจรจาต่อรองได้โดยกระสือจะสัญญาว่าจะไม่กลับมารบกวนชุมชนอีกต่อไปฮะ 8. กระหังผีกระหังเป็นผีพื้นบ้านในความเชื่อของไทยโดยในภาคอีสานที่มีลักษณะคล้ายกับผีกระสือแต่ส่วนใหญ่ตามเรื่องเล่ามักจะเป็นเพศชายฮะตามความเชื่อผีกระหังจะมีลักษณะเป็นหัวลอยได้มีเครื่องในห้อยย้อยออกมา ออกหากินเวลากลางคืน และมักจะชอบกินสิ่งสกปรกเช่นอุจจาระปัสสาวะ หรือซากสัตว์ฮะ โดยจุดกำเนิดของผีตนนี้ เชื่อว่าผู้เป็นกระหังได้เรียนวิชาอาคมต้องห้าม และต้องรักษาข้อห้ามบางอย่าง มิฉะนั้นจะกลายเป็นกระหังโดยไม่มีข้อแม้ฮะ ซึ่งบางตำนานระบุว่ากระหังและกระสือเป็นคู่กัน โดยฝ่ายชายจะเป็นกระหัง ฝ่ายหญิงจะเป็นกระสือ เมื่อพบเจอผีกระหัง ชาวบ้านมักจะใช้วิธีป้องกันคล้ายกับผีกระสือ เช่นใช้เกลือ หรือหนามแหลม เพื่อป้องกันไม่ให้กลับเข้าร่างนั่นเองฮะ และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตามตำนานในภาคอีสานกระหังสามารถเปลี่ยนหัวเป็นสัตว์ต่างๆ ได้ ยกตัวอย่างเช่นหัวหมา หัวกา หรือหัวเหยี่ยว ซึ่งแต่ละรูปแบบมีพลังและความสามารถต่างกันด้วยนะครับ 9. ผีอำ ผีอำเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนอนหลับ ผู้ประสบเหตุจะรู้สึกตัว แต่เคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้ มักรู้สึกมีน้ำหนักกดทับบนหน้าอก หายใจลำบาก และบางครั้งเห็นภาพหลอนฮะ โดยจุดกำเนิดหรือที่มาของผีอำมีบันทึกมาตั้งแต่ก่อนกำเนิดสุโขทัยอีกครับ และเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลก และเราเพิ่งมารู้ว่าผีอำไม่ได้เกิดจากผีหรือวิญญาณ แต่เป็นปรากฏการณ์ทางสรีรวิทยา ที่เรียกว่าภาวะอัมพาตขณะหลับ หรือ sleep paralysis ซึ่งจะเกิดจากความไม่สัมพันธ์กัน ระหว่างวงจรการหลับกับการตื่น สมองตื่นตัวแล้ว แต่ร่างกายยังอยู่ในภาวะหลับอยู่ทำให้กล้ามเนื้อไม่ตอบสนองชั่วขณะนั่นเองครับ ซึ่งเพิ่งมารู้กันในช่วงไม่กี่สิบปีนี้เองครับ และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าผีอำอาจจะเชื่อมโยงกับภาวะที่เรียกว่า Hypnagogic Hallucination หรือให้เรียกอีกอย่างก็คือ ภาพหลอนที่เกิดขึ้นขณะกำลังจะหลับ หรือกำลังจะตื่นฮะ จึงทำให้คนที่โดนผีอำมักเห็นภาพที่น่ากลัวร่วมด้วยนั่นเอง ที่น่าสนใจคือผีอำเป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งโลกฮะ ก่อนจะพิสูจน์ด้วยทางวิทยาศาสตร์ ไทยเชื่อว่าเป็นผีร้ายมารบกวน อเมริกาและตะวันตก เชื่อว่าเกิดจากปีศาจเช่นซัคคิวบัส จีนมีผีที่ชื่อว่ากุยย่าฉวง ที่แปลว่าผีกดที่นอน ญี่ปุ่นมีตำนานที่ชื่อว่าคานาชิบาริหรือที่แปลว่าผีอำนั่นแหละฮะ และยังใช้เวลาบอกว่าผีอำด้วยครับ 10. ผีถ้วยแก้ว ผีถ้วยแก้วเป็นวิธีการส่งเจ้าเข้าผีรูปแบบหนึ่ง ที่เชื่อว่าสามารถติดต่อกับวิญญาณ หรือสิ่งเหนือธรรมชาติได้ฮะ โดยใช้ถ้วยหรือแก้ว ที่วางบนกระดาษที่มีตัวอักษร และเขียนเลขไว้เป็นวงกลมนั่นเอง วิธีเล่นคือ ให้ผู้เล่นวางนิ้วบนถ้วยแก้วเบาๆ ตั้งคำถาม จากนั้นรอให้วิญญาณเข้ามาขยับถ้วยแก้ว ไปชี้ที่ตัวอักษรต่างๆ เพื่อสะกดเป็นคำตอบฮะ เชื่อกันว่าการเล่นผีถ้วยแก้วอาจเป็นอันตราย เพราะไม่สามารถควบคุมได้ว่าวิญญาณใดจะมาสื่อสาร อาจเป็นวิญญาณร้ายปลอมตัว นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าวิญญาณอาจผูกติดหรือตามกลับบ้านไปได้นั่นเองฮะ โดยผีถ้วยแก้วมีจุดกำเนิดจากกระแสความนิยมลัทธิจิตนิยม หรือ Spiritualism ในอเมริกา และยุโรปช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ซึ่งเป็นยุคที่ผู้คนหมกมุ่นกับการติดต่อกับวิญญาณผู้ล่วงลับ หลังสงครามกลางเมืองอเมริกาที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนั่นเองฮะ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีการใช้วิธีการ Automatic Writing โดยจะใช้ตะเกียงวางบนกระดาษที่มีตัวอักษร แต่วิธีนี้มันทั้งช้าและยุ่งยาก โดยในประเทศไทยผีถ้วยแก้วเริ่มแพร่หลายในทศวรรษที่ 1960 ฮะ ผ่านการรับอิทธิพลวัฒนธรรมตะวันตก และการผสมผสานกับความเชื่อในเรื่องวิญญาณ และสิ่งลี้ลับของไทย จนกลายเป็นกิจกรรมยอดนิยม ในหมู่นักเรียนนักศึกษา ที่อยากทดลองสัมผัสโลกเหนือธรรมชาตินั่นเองครับ เรียกได้ว่าผีถ้วยแก้วเหมือนจะมีมานาน แต่ความจริงแล้วเพิ่งมาดังได้ประมาณ 65 ปีเท่านั้นเองครับ 11 ผีกองกอย ผีกองกอยเป็นผีในความเชื่อไทย โดยเฉพาะในภาคอีสาน ผีกองกอยมักปรากฏตัวในเวลากลางคืน แง่แหละกลางวันไม่ค่อยปรากฏหรอก ซึ่งที่ที่ปรากฏตัวก็จะเป็นบริเวณป่าช้า ป่าละเมาะ หรือต้นไม้ใหญ่ บางพื้นที่เชื่อว่ามันจะกระโดดใส่คนเดินทาง เพื่อขอส่วนบุญ หรือหลอกหลอนให้หลงทางนั่นเอง 12 เสือสมิง เสือสมิงเป็นสิ่งมีชีวิตในความเชื่อไทย ที่มีลักษณะกึ่งมนุษย์กึ่งสัตว์ ตามตำนานเป็นคนเรียนวิชาอาคม เพื่อเปลี่ยนร่างเป็นเสือได้ หรือเสือที่สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์นั่นเองฮะ ซึ่งเสือสมิงจะออกหากินในเวลากลางคืน โดยมักจับสัตว์หรือคนที่เดินทางคนเดียวในป่ากินฮะ ซึ่งตามความเชื่อ หากเสือสมิงกินตับของผู้ที่ถูกล่า จะยิ่งมีพลังมากขึ้นนั่นเอง และวิธีป้องกันตัวจากเสือสมิง ตามความเชื่อคือพกเครื่องรางของขลัง ใช้คาถาป้องกัน หรือใช้อาวุธที่ทำจากเงิน หรือทองเหลือง ซึ่งเชื่อว่าสามารถทำลายคุณไสยและอำนาจของเสือสมิงได้นั่นเองฮะ โดยจุดกำเนิดของเสือสมิง มีจุดกำเนิดจากวัฒนธรรมดั้งเดิม ของชนเผ่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในกลุ่มชนที่อาศัยใกล้ป่าที่มีเสือชุกชุม ตำนานเดิมเล่าว่าเสือสมิงเริ่มต้นจากคนที่ต้องการพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ จึงเรียนวิชาอาคมลับจากครูบาอาจารย์ หรือจากวิญญาณแห่งป่าเขา ผู้เรียนต้องผ่านพิธีกรรมท้าทาย และบริโภคเนื้อหรือเลือดเสือ เพื่อรับพลังของเสือเข้าสู่ร่างกาย อีกตำนานหนึ่งกล่าวว่าเสือสมิงเกิดจากเสือที่อายุมาก เมื่อบำเพ็ญตบะจนครบ 100 ปี จะได้รับพลังพิเศษให้แปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ 3. ยายสปีด หนึ่งในเรื่องสยองขวัญที่คุ้นหูกันมากที่สุด ในพักหลังคงหนีไม่พ้นยายสปีด วิญญาณเฮี้ยนที่คอยหลอกหลอนผู้ที่สัญจรไปมาบนถนนเส้นเปี่ยวนั่นเองครับ โดยจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาประเทศไทย ในบริเวณซอยใกล้วัดโคกนาว มีเรื่องเล่าของคุณยายท่านหนึ่งทำนองว่ากลางดึกคืนหนึ่ง มีกลุ่มเด็กแว้นที่กำลังจะทดสอบแว้นรถฮะ ซึ่งถนนเส้นนั้นเปี่ยวโล่ง เส้นทางตรงยาว ข้างวัดโคกนาวในอดีตเคยเป็นสถานที่ฝังศพไร้ญาติ ในขณะที่กลุ่มเด็กแว้นกำลังบิดจักรยานยนต์อย่างบ้าคลั่งอยู่นั้น หนึ่งในวัยรุ่นนักบิดก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่กำลังตามเขามา เมื่อเหลือบสายตาไปยังกระจกมองหลัง เด็กแว้นคนนั้นก็ได้เห็นภาพของยายแก่ผมขาวโพลนทั้งหัวลอยขนานพื้นพุ่งตรงมาด้วยความเร็วสูง ซึ่งเด็กแว้นก็แว้นหนีสุดความสามารถนะฮะทำไมยิ่งพูดยิ่งฮาวะ แต่สุดท้ายเด็กแว้นคนนั้นก็สามารถหลุดรอดจากยายสปีดไปได้ครับ และนี่คือคำบอกเล่าจากหนึ่งในผู้โชคดี ที่รอดมาจากเงื้อมือของยายสปีด แห่งซอยข้างวัดโคกนาว ข้างโลตัสตรงข้ามมอหาดใหญ่ ว่ากันว่าวิญญาณยายแก่ตนนั้น คือคุณยายที่อาศัยอยู่ละแวกนั้น แต่เสียชีวิตเพราะถูกรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชน จนร่างขาดเป็น2ท่อน จึงติดอยู่กับที่ และคอยอาฆาตใครก็ตามที่ขับรถด้วยความเร็วสูงนั่นเองครับ นี่มันอารมณ์ว่าเป็นตำนานผีเพื่อมาขู่เด็กแว้นโดยเฉพาะเลยนี่หว่า เพราะความจริงแล้วนะครับต้นกำเนิดของผียายสปีดน่าจะมาจากการได้รับอิทธิพลจากมังงะนูเบมืออสูรล่าปีศาจโดยเฉพาะตอนคุณยายเครื่องเจ็ตซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่ถูกดัดแปลงและแพร่กระจายในชุมชนหาดใหญ่จากรุ่นพี่คนหนึ่งไปอำรุ่นน้องคนหนึ่งและรุ่นน้องก็ไปเล่าให้เดอะช็อคฟังครับก็หมดไปแล้วนะฮะกับ 13 ผีไทยสุดท้ายแล้วพอพูดมาถึงตรงนี้มันยิ่งกลับทำให้รู้สึกว่า บางทีแล้วผีอาจพิสูจน์ได้โดยหลักการทางวิทยาศาสตร์หลายเรื่องเลยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ